ดูโรงแรมสวยๆไปแล้วตอนนี้ออกมาเที่ยวข้างนอกดีกว่านะครับเห็นบอกว่าเป็นมรืดกโลกด้วย
อ ม ใช่ Stone Town เป็นเป็นมุมมุมหนึ่งที่พี่ชอบพี่มา
ครับ
Zanzibar ครั้งก่อนเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ใน Stone Town
ครับ
สามสี่วันคลุกอยู่ในนั้นเพราะว่ามันจะเป็นบ้านเก่าแก่เป็นบ้านของพวกคือสมัยก่อนเนี้ยที่เนี้ย Zanzibar เนี่ยเป็นจุดค้าทาสเป็นตลาดค้าทาสที่สำคัญในละแวกนั้น
โอ้ครับ
เวลาคนจะส่งทาสไปขายที่อาหรับพวกขายแถวพวกตะวันออกกลางอาหรับต้องเอาทาสเนี่ยมาไว้พักจุดที่ Zanzibar ก่อนเออทาสคนไหนหัวแข็งถูกจับแยกไปอีกเกาะหนึ่ง
ครับ ครับ
ทาสคนไหนที่พร้อมจะเป็นสินค้าส่งออกก็จะเอามาไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อเตรียมส่งออกดังนั้นเนี่ยข้างในก็จะมีบ้านของพวกชาวอาหรับมาสร้างเอาไว้
ครับ
แล้วดูสิมันคือที่ที่มีสีสันแบบฉ่ำมากเออพี่
ปรีปรัก ช่ำเออ
พี่จะเป็นคนชอบที่นี่มาก
ครับ
มาที่นี่อันดับแรกสิ่งที่ควรทำเก็บแผนที่
ฮะอ้าว
คือเก็บไปเลยไม่ต้องกลัวหลงไม่ต้องกลัวหลง
อ้าวงั้นไม่ต้องดูเหรอ งั้นเปิด Google Map ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเออคือสิ่งที่ดีที่สุดคือปล่อยให้ตัวเองหลงไปในเมืองเก่าอะ
ครับ
แล้วแบบมันจะพาเราไปตามตอกซอกซอยซึ่งแบบ เออแต่มันต้องคนรสนิยมชอบอย่างนี้นะ
ชอบเดิน
เออชอบหนึ่งชอบเดิน
และมีเวลานิดนึง
มีเวลาคืออย่ามาเป็นว่า
อย่ามาชะโงก
อ่ะหนึ่งชั่วโมงมาเจอกันตรงนี้ไม่สนุก
ไม่ได้ โอ้
อยู่ที่นี่อยู่ไปเลยอยู่ไปเลยแบบอยู่ไปเลยแล้วแบบเนี่ยดูสิมีอาหารการกินมีภาพวิถีชีวิตผู้คนให้ดู
ครับ ครับ
แล้วความพิเศษของของเกาะ Zanzibar คืออะไรรู้ป่ะ เอ่อสมมุติเราไปมุมอื่นๆเนี่ยของเอาว่าแค่แทนซาเนียผู้คนจะไม่เป็นมิตร
ครับ
เท่าไหร่แต่ที่นี่นะผู้คนจะเป็นมิตรมากคือสมมุติเราเดินเดินอยู่คนจะเข้ามา mambo อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมี
ครับ
jambo กับ mambo อ่า jambo บางคน mambo mambo เราตอบ poa นี่เขายิ้มเลยเหมือนกับแบบว่าเออเป็นมิตรทักทายกันคนที่นี่จะเป็นอย่างนี้เลยเออดังนั้นเนี่ยเนี่ยคือจุดทำให้พี่ชอบที่นี่มาก
ครับ
ตลาดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดที่ถ้าคุณรังเกียจความชุลมุนวุ่นวาย <laughs> ขอให้ละเว้นการมาตลาดนี้แต่พี่เป็นคนชอบเบียด <laughs> ฉันเป็นคนชอบเบียดชอบสีสันชอบ ความชุลมุนมันคือตลาดอ่ะมันคือเออแล้วมาแล้ว
นี่ แบกกระดิน
ใช่แล้วพ่อค้าที่นี่ขายอ่ะชอบมากเลยกล้ามีร้านหนึ่งนอนราบไปกับพื้นแล้วก็อย่างนี้ ซื้อก็แบบโอเคอ่ะเลิกเลิกดูเอาแล้วก็นอนเออนอนนอนอย่างเงี้ยแล้วเอาขาขึ้นมาแล้วก็แบบอืมโอเคแล้วก็กระดิกเออจริงมีร้านหนึ่งขอโทษเอาขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็แบบ
นอนขาย ขาย กระดิกกระดิก กระดิกกระดิกกระดิก
อืมโอเคซื้อดูไป
ต่อรองกันตรงนั้น
เออเอาอันไหนแล้วบอกเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเออว่ามันคือความดิบดิบเดิมๆของของ
ใช้ขาคุยเออ
Stone Town ที่ที่น่ารักอ่ะมันแต่มันต้องคนชอบไงแต่พี่ชอบอยู่แล้วซึ่ง
ครับ
ดาราจานี่เป็นตลาดใหญ่มากขายทุกอย่างเครื่องเทศ
ครับ
อาหารการกินข้าวสารอาหารแห้งกระบุงตะกร้าถ้วยชามแต่มุมหนึ่งของดาราจานี่ก็คือซุกอยู่ในดาราจานี่ก็คือ
ครับ ครับ
fish market ปลาทุกอย่างก็จะถูกนำมาขายในตลาดนี้
ฮะ
ออพอเข้าไปปุ๊บเฮ้ยตรงนั้นมุงอะไรกันวะอันนี้ตลาดอันนี้ตลาดปลาเนี่ยด้านในแต่มันจะมีมุมหนึ่งซึ่งแบบคนล้อมตีอบงี้ถ้าตรงไหนที่มีการตีโอบตรงนั้นคือการประมูลปลาซึ่งมีทุกวันอันนี้ด้านนี้คือแผงขายปลาทั่วไป
ครับ เอามีประมูลกันด้วยเหรอครับเขาประมูลอะไรกันนะครับ
แทนซาเนียนี่คือที่ที่มีการนี่ฝั่งนี้คือน่ะน่ะล้อมรอบล้อมรอบตรงนั้นคือประมูลปลา
มันมีพันธุ์ไหนให้ประมูล พันธุ์ไหนให้ประมูลเหรอครับ
ไม่ปลาปลาตัวใหญ่ๆเท่านั้นจึงจะเกิดการประมูลถ้าเป็นตัวเล็กๆฝอยๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มาอยู่ตามแผงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ปลาตัวใหญ่จะถูกลากคอมา
โอเคก็ ครับ
อ้าวเสนอราคามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกราคาไปแล้วร้านไหนประมูลได้ก็จะเอามาขึ้นแผงตัวเองก็มาสับเป็นชิ้นๆเพื่อเตรียมที่จะขายไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่ะก็เรื่องช้อปปิ้งสนุกแน่ถ้าเดินใน Stone Town เรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงแบบว่าบางคนบอกโอ้ยจะกินยังไงถ้าเดินที่นี่ครึ่งวัน
ครับ
มีคาเฟ่เดี๋ยวนี้อย่างที่ดูเมื่อตะกี้
กล้าบอกอันเนี้ยครับสไตล์อาหารเป็นไงบ้างที่นู่นกินยากไหมเทียบกันกับเมืองไทยคนไทยจะถูกปากไหม
ปิ้งย่างไงเมื่อกี้เห็นปิ้งย่างป่ะ
เป็นเขาเรียก skewer ใช่ไหมเป็นเหมือนแบบบาร์บีคิวสไตล์เขา
เอ อ ใช่ สไตล์นี่เลยมีไก่
ไหมรส รสชาติเหรอพี่เอารสชาติ
ก็โอนะ
มันที่สีมันดูน่ากินมากเลยนะถ้ากัดเข้าไปแล้วแบบหึนี่คืออะไรเลย
มีไก่มีแพะมีเนื้อไก่มีเนื้อแพะอะไรอย่างเงี้ยแต่ความสนุกสนานของการเดินใน
อ๋อโอเคอ่ะอ่ะ
Stone Town คือ
ครับ
ในเขตเมืองเก่าเนี่ย มีโบสถ์อยู่ประมาณถ้าพี่จะไม่ผิดมีประมาณสองโบสถ์อันนี้คือ Anglican Church เป็นโบสถ์ที่สำคัญของเขาทำไมถึงสำคัญเพราะว่าโบสถ์นี้
ครับ
เคยเป็นตลาดค้าทาสมาก่อน
ครับ
คนที่มาที่เนี่ย ไม่ได้มาดูโบสถ์ละ
ครับ
แต่มาดูว่าจุดนี้เคยเป็นจุดที่ทาสจะถูกทรมานถูกอะไรเงี้ยนี่เห็นไหมเขาทำรูปป้งรูปปั้นเอาไว้ว่าสมัยก่อน
ครับครับ โหเอาโซล่ามคอกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่ อ่ะก็
ให้รับรู้เป็นเหมือน museum ย่อมย่อม
อ่าเป็นมิวเซียมย่อมย่อม
โอ้ป้ายก็ดู modern มาก
ใช่ใช่คือคือทำไว้ให้นักท่องเที่ยวดูเฉพาะเลยว่าตรงนี้เป็นตลาดค้าทาสมาก่อนอะไรเงี้ยและในเมืองเก่าก็จะมีโบสถ์อยู่ประมาณสองแห่ง
ครับ ศึกษาหาความรู้
ไฮไลท์ของการมาเยือนเกาะซานซิบาร์คือ
พระอาทิตย์ตก ดูพระอาทิตย์ตกทุกวัน
เป็นเกาะที่ดูพระอาทิตย์ตกสวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยพี่ว่าเพราะว่าใต้ช็อตที่มันจะเป็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่ๆเราจะเห็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่มากที่นี่จะมีเรือดาวมา
ครับ
ทุกวันจะเป็นแบบนี้แล้วชีวิต ก่อนพระอาทิตย์ตกอะคือสวยงามมากเราจะเห็นแบบ บนชายหาดอะความที่ความที่ซานซิบาร์เป็นเกาะที่ดิบๆเดิมๆอะพอตอนเย็นอะผู้คนออกมาใช้ชีวิตชายหาดชายหาดเดียวอะเป็นเหมือนหนึ่งเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นทำให้เรารู้เลยว่า เกาะเกาะเนี้ย บนชายหาดมันเป็นทั้งเหมือนยิมเลยนะคนมาออกกำลังกายกันตอนเย็นเด็กๆชาวเกาะ
หึ ครับอ๋อ เข้าใจ ครับ
บางคนใช้มันเป็นสนามฟุตบอล
ครับ
บางคนใช้เป็นห้องนั่งเล่นบางคนใช้เป็นเหมือนจิมเออแล้วเขามาเล่นจับกลุ่มกันเองอะเด็กอะ
เป็นลานอเนกประสงค์ ครับ
บางทีก็เหมือนสนามเด็กเล่นเราเลยรู้สึกเฮ้ยจริงๆอะชีวิตมันหาความสุขง่ายจะตายแค่ชายหาดเดียวมันสามารถ
ครับ
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชาวเกาะอะอืมแต่สำหรับนักท่องเที่ยวมันคือมุมที่แบบอ่ะเอาไว้นั่งรอดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นแล้วดูสิว่ามันสวยงามแค่ไหนอะไรเงี้ย
ทำ ครับ ครับ ครับ
เออคือไม่ต้องออกไปไหนเลยนั่งนิ่งๆตอนเย็นๆแบบสงบสงบข้างหลังนี่เตะฟุตบอลกันออกกำลังเป็นแก๊งเลยนะเต้นบีบอยแม่บ้านก็นั่งนอนคุยกันบนหาดทรายเรารู้สึก
ครับ ครับ มันเป็น
อืม
วิวพระอาทิตย์ตกดินที่ได้บรรยากาศ local ระดับหนึ่งเลย
ใช่
ครับมากมากที่สุดเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้
ดีมากคือใช่สำหรับพี่เออเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงชอบเกาะ Zanzibar อืม
โอ้นี่คือเรือดาวด้วย
ใช่
สวยงามขนาดนี้โอ้โหเมาส์ซะขนาดนี้น่าไปมากจริงนะครับอ่ะลองดู
อืมอืม อยากให้ไปกัน
ทวนอีกทีหนึ่งนะฮะก็บินไปสองต่อแล้วกันนะครับไปลงไนโรบีแล้วก็เข้าไปที่
อ่ะ
Zanzibar ได้เลยนะครับสองวีซ่าก็
อืม
on arrival ได้
อ่า
นะอาหารโอเคมีปิ้งย่างต่างๆโรงแรมอย่างที่บอกมีสปาสวยงามเรียบร้อย
อืม อืม อืม
นี่ก็คือ Zanzibar นั่นเองคราวหน้าครับพี่การ
คราวหน้าย้ายจากแทนซาเนียเป็นครั้งแรกเป็นประเทศที่ร้อยยี่สิบเอ็ดของพี่
move ละ
ก็คือโม
ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอครับเดี๋ยวผมต้องไปนับกัน
เป็นโมซัมบิกเป็นประเทศโมซัมบิกไม่เคยไปมาก่อนก็เนี่ยเพิ่งได้ไปเหมือนกัน
โมซัมบิก เป็นครั้งแรก
ใช่อืม
อ๋อโอ้โหจะมาเมาส์พร้อมกันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของพี่การนะครับติดตามครั้งหน้ากันละกันนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรฝากมาได้เลย
อืม
Instagram ของเราสองคนนะครับไว้เมาส์กันครั้งหน้าผมว่าสนุกแน่นอนนะครับแต่วันนี้หมดเวลาของเราสองคนและทีมงานแล้วต้องลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ใช่ สวัสดีคั่ะ
บ